เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันกับเกม Marvel Super War อีกแล้วนะครับ เมื่อวานเนี่ยเราไม่ได้ลงคลิปนะครับ วันนี้เนี่ยนะฮะเราก็จัดกันสักหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเราจะมาจัดอันดับฮีโร่ Marvel Super War กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับผมก็เป็นหัวข้อที่เพื่อนๆเนี่ยขอกันเข้ามานะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยนะฮะเราจะมาจัด ห้า อันดับฮีโร่ที่มีอัตราการชนะต่ำที่สุดนะครับผมสำหรับคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับคลิปจัดอันดับเนี่ยนะครับเราได้จัดอันดับฮีโร่เกี่ยวกับฮีโร่ที่มีอัตราการชนะเยอะที่สุดในเกมนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับเรามาจัดอันดับฮีโร่ที่มีอัตราการชนะต่ำที่สุดในเกมกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าจะมีฮีโร่ตัวไหนบ้างนะครับผมจะมีฮีโร่ตัวที่เพื่อนๆชอบเล่นกันหรือเปล่านะครับผมพร้อมแล้วก็จัดไปครับไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับผม อันดับที่ห้านะครับผมก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่าจะเป็นตัวนี้นะครับผมนั่นก็คือเบลดนั่นเองนะครับเบลดเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าใครที่เล่นๆอยู่เนี่ยนะครับจะสัมผัสได้เลยว่าตัวเบลดเนี่ยนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นฮีโร่สายลอบสังหารอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างที่จะโหดมากๆนะครับตัวของเบลดเนี่ยนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมในเรื่องของความว่องไวนะครับผมไม่ว่าจะเป็น skill ที่คอยหลบหนีคอยเคลื่อนที่นะครับมี skill ทำ damage skill ฟื้นฟูนะครับผมแล้วก็ skill อัปเกรดตัวเองนะครับเบลดเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ค่อนข้างที่จะครบครันนะครับผม skill ของเขาเนี่ยนะครับผมมีทุกแนวเลยนะฮะเมื่อช่วงปลายปลายซีซั่นที่หนึ่งเนี่ยนะครับผมตัวเบลดเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดมากนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวโกงมากๆเลยนะครับผมแต่ว่ามา patch ล่าสุดนี้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเป็นเพราะอะไรนะครับผมส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ามันมีฮีโร่ตัวใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับผมอาจทำให้ตัวเบลดเนี่ยนะครับผมเริ่มไม่ค่อยมีคนนิยมเล่นเหมือนแต่ก่อนแล้วนะฮีโร่ตัวนี้นะครับผมก็ได้มีการทั้งปรับขึ้นแล้วก็ปรับลงนะวนๆเวียนๆอยู่นี้นะฮะบวกกับฮีโร่ตัวอื่นนะครับผมที่เข้ามาใหม่เนี่ยนะครับจะสังเกตได้เลยว่าฮีโร่ตัวใหม่ๆของเกมนี้เนี่ยนะครับจะเป็นฮีโร่ที่มี mobility ที่เยอะมากๆเลยนะครับผมมันถึงทำให้ฮีโร่สาย jungle เนี่ยนะครับผมตำแหน่ง jungle เนี่ยค่อนข้างที่จะมีผลกระทบอย่างมากเลยนะครับผมเช่นมิสทิเลโอนะครับเขาเป็นฮีโร่สาย mage นะครับแต่ว่าเขาเนี่ยมี skill ที่คอยหลบหนีคอยเคลื่อนที่ทำให้ฮีโร่ตำแหน่ง jungle ของเกมนี้เนี่ยส่วนมากนะจะทำอะไรตัวใหม่ๆไม่ค่อยได้นะครับไม่ใช่แค่ตัวเบลดอย่างเดียวนะมีตัวอื่นด้วยนะครับที่เป็นตำแหน่งเดียวกันตัวของเบลดเองนะครับผมอาจจะดีแล้วก็ damage แรงในช่วงต้นเกมนะครับผมแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยนะครับผมเริ่มอาที่จะเจาะเขาไม่ค่อยเข้าแล้วนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับผมมีอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับผมอยู่ที่อันดับ สี่สิบเก้า นะครับผมก็เลยติดหนึ่งในห้าฮีโร่ที่มีอัตราการชนะต่ำที่สุดในเกมนะตอนนี้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูฮีโร่ตัวต่อไปกันดีกว่านะครับจัดไป อันดับที่สี่นะครับผมก็ไม่คิดเหมือนกันนะว่าจะเป็นฮีโร่ตัวนี้นะฮะกับสไปเดอร์แมนนั่นเองสไปเดอร์แมนเนี่ยนะครับเขาเป็นฮีโร่ตำแหน่ง jungle นะครับตัวของเขาเนี่ยนะครับผมก็คือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างโกงนะครับ damage ก็แรงนะครับแถมมี mobility ที่เยอะมากนะครับ skill เคลื่อนที่ของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าไปมาระหว่างเลนได้สบายเลยคือมันสามารถที่จะเข้าไปล้วงฮีโร่ฝั่งตรงข้ามตัวที่เป็นแบบตัว mage ตัวบางๆเข้าไปแป๊บเดียว kill แล้วก็ออกมาคือมันค่อนข้างที่จะง่ายได้นะครับแล้วก็แป๊บเดียวตายอ่ะฝั่งตรงข้ามอ่ะถ้าโดน combo ของสไปเดอร์แมนเข้าไปทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะหลุดยากมากนะครับผมนอกจากว่าทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมี skill ที่คอยหลบหนีอยู่บ้างแน่นอนครับตัวเขาโกงอย่างนี้ผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะฮะว่ามันจะเป็นฮีโร่ที่มีอัตราการชนะต่ำที่สุดในเกมนะครับส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าฮีโร่ตัวนี้เนี่ยมันเล่นยากมากถ้าไม่ใช่ pro player หรือว่าคนที่คุ้นเคยกับฮีโร่ตัวนี้จริงๆเนี่ยจะไปไม่เป็นเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ skill เรื่องของการใช้ ulti หรือแม้กระทั่งการยืนการเข้าออก teamfight คนที่โหลดเกมนี้มาเล่นใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆสังเกตได้เลยนะครับว่าคนเล่นสไปเดอร์แมนเยอะมากส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าคิดว่ามันเล่นง่ายนะครับผมแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่เลยนะฮะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับผมว่าทำไมสไปเดอร์แมนตัวโหดๆอย่างเงี้ยมันควรที่จะติด top ฮีโร่ที่มีอัตราการชนะที่สูงที่สุดแต่ความเป็นจริงแล้วมันติดอันดับฮีโร่ที่มีอัตราการชนะต่ำที่สุดซึ่งผู้เล่นใหม่นั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับผมที่ดึงเปอร์เซ็นต์อัตราการชนะฮีโร่ตัวนี้ลดลงไปนะฮะโดยฮีโร่ตัวนี้นะครับมีอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับโอเคนะครับตัวที่สี่ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูฮีโร่อันดับต่อไปกันเลยดีกว่านะครับจัดไป ฮีโร่อันดับที่สามนะครับกับ Mister Fantastic นะครับเช่นเคยนะฮะฮีโร่ตัวนี้ก็เป็นฮีโร่ตำแหน่ง jungle อีกแล้วนะครับรู้สึกว่าตำแหน่ง jungle นี่นะครับผมจะติด top อ่าเยอะมากๆเลยนะสำหรับฮีโร่ที่มีอัตราการชนะต่ำที่สุดนะฮะตัวของมิสเตอร์เนี่ยนะครับผมมองว่ามันเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ค่อนข้างที่จะโกงนะครับแล้วก็เล่นง่ายนะครับแล้วก็ damage เนี่ยก็ถือว่าแรงในระดับหนึ่ง skill damage ก็มีนะฮะ skill ดึงตัวเองเข้าหาศัตรูก็มีนะครับผมชอบ ulti ของเขานี่เลยนะ ulti ขี่คอผมมองว่าเขาเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ถ้าเจอฮีโร่ฝั่งตรงข้ามตัวไหนแล้วเนี่ยก็คือว่าจะหลุดจากเขายากมากนะครับเพราะว่าเขามี skill ที่คอยดึงตัวเองเข้าหาศัตรูนั่นเองและ ultimate skill ของเขาเนี่ยในช่วงที่เขาขี่คอเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ skill ก็ได้นะครับผมแถมลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูที่เราขี่คอเนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรู้สึกว่าฮีโร่ตัวนี้เนี่ยจะถูก buff ขึ้นมานะ patch ก่อนนู่นนะครับผมมองว่าฮีโร่ตัวนี้เนี่ยนะครับผมมันเป็นฮีโร่ตำแหน่ง jungle ก็จริงนะแต่ว่า mobility ของตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่มี skill หลบหนีเลยบางทีก็อาจจะโดนฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยล้วงได้เหมือนกันนะครับโดยฮีโร่ตัวนี้นะครับมีอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับผมติดอันดับสามของเกมนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูฮีโร่ตัวต่อไปกันดีกว่านะครับผมจัดไป อันดับที่สองนะครับผมกับ Proxima Midnight นะฮะเรียกได้ว่าฮีโร่ตัวนี้เนี่ยนะครับผมนานๆจะเห็นทีนะในแมตช์ Proxima Midnight เนี่ยก็ถือว่าเป็นฮีโร่สายลอบสังหารอีกหนึ่งตัวเหมือนกันนะครับผมที่ติดอันดับฮีโร่ที่มีอัตราการชนะต่ำที่สุดในเกมณตอนนี้นะครับตัวของเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่หัวใช้ได้เลยนะครับ skill ของเขาเนี่ยนะครับเป็น skill ที่คอยสร้าง damage ทั้งนั้นเลยนะครับปาดซ้ายปาดขวากระโดดหน้ากระโดดหลังนะครับผมมองว่ามันเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ค่อนข้างจับทางได้ยากนะครับ ผมชอบ ulti ของเขามากเลยอะเมื่อเรากดใช้ขว้างหอกออกไปแล้วเนี่ยนะครับภายในระยะเวลาหกวิเนี่ยถ้าเกิดว่าทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยมี เอช พี เหลือน้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ulti เขาจะกดใช้ได้อีกทีนึงนะครับผมถ้ากดใช้ได้เนี่ยก็คือว่ามันจะสร้าง damage แบบรุนแรงนะครับผมทีเดียวตายเลยนะครับผมถือว่าโหดมากๆเลยนะตัวนี้เป็นตัวที่โหดในระดับหนึ่งเลยนะส่วนสาเหตุที่ทำไมอัตราการชนะมันต่ำที่สุดอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันเกิดจากอะไรนะครับแต่ที่แน่ๆฮีโร่ตัวนี้เนี่ยคนเล่นน้อยมากๆนะครับโดยฮีโร่ตัวนี้นะครับผมมีอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับเรียกได้ว่าน้อยมากๆเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูฮีโร่ตัวต่อไปกันนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะฮะ และฮีโร่ที่มีอัตราการชนะต่ำที่สุดอันดับที่หนึ่งของเกม Marvel Super War ก็คือ Sandman นั่นเองนะครับ Sandman เนี่ยมีอัตราการชนะที่ต่ำยังไม่พอนะครับผมยังมีอัตราการเล่นที่ต่ำอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าต่ำสุดแล้วนะครับคนเล่นน้อยมากนะฮีโร่ตัวนี้ตัวของ Sandman เนี่ยนะครับเป็นฮีโร่สาย tank damage ก็แรงนะครับผมแถมเกราะก็เยอะด้วย skill ของเขาเนี่ยนะครับผมค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ต่อทีมมากๆเลยนะครับ skill สร้าง damage skill ที่คอยลดความเร็วแถมยังมี skill คอยเคลื่อนที่อีกด้วยนะครับก็คือว่าเข้าไปล้วงเข้าไปเปิด teamfight แล้วก็หนีออกมาได้สบายเลยนะ ซี ซี ก็เยอะนะครับผมชอบ ulti ของเขาอ่ะก็คือว่าเป็นการเคลื่อนที่นะครับผมมุดทรายแล้วก็โผล่ออกมานะครับผมแล้วก็ทำ damage แล้วก็กระแทกให้ศัตรูเนี่ยลอยขึ้นนะครับผมมองว่ามันเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่มีประโยชน์ต่อทีมมากๆเลยนะถือว่าใช้ได้นะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าทำไมฮีโร่ตัวนี้เนี่ยนะครับผมคนถึงเล่นน้อยมากนะครับเรียกได้ว่าน้อยน่าจะอันดับที่หนึ่งในมั้งที่ว่าคนเล่นน้อยที่สุดนะครับแล้วก็มีอัตราการชนะที่ต่ำที่สุดด้วย ในอนาคตเนี่ยอาจจะมีคนเล่นฮีโร่เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้เพราะว่า patch หน้าเนี่ยนะครับได้ข่าวว่าจะมีการ buff ฮีโร่ตัวนี้ขึ้นนะครับผมส่วน buff ในเรื่องของอะไรนั้นอันนี้ผมยังไม่บอกนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปต่อไปแล้วกันเนาะแต่ว่ามันจะโหดขึ้นกว่า patch นี้แน่นอนนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับผมก็มีอัตราการชนะเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าน้อยที่สุดณตอนนี้แล้วนะครับผมของเกมนี้ณปัจจุบันนี้นะครับถือว่าน้อยมากๆนะครับ เป็นยังไงนะครับผมห้าตัวที่ผมได้เอ่ยไปนะครับไม่อยากจะเชื่อเลยนะฮะมีสไปเดอร์แมนกับเบลดด้วยนะครับก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับข้อมูลที่ผมได้ทำการรวบรวมเนี่ยผมก็ได้นำมาจากแฟนเพจนะครับที่เขาได้ทำการเปิดเผยข้อมูลออกมานะครับผมเกี่ยวกับอัตราการชนะนะครับซึ่งผมไม่ได้รวบรวมมั่วนะนะครับบอกไว้ก่อนเลยมีฮีโร่สาย jungle ตั้งสี่ตัวเนี่ยนะครับแล้วก็มีแท้งอีกตัวหนึ่ง <laughs> สุดยอดมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมหากเพื่อนดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับให้ผมเนี่ยได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับ Marvel Super War ครับผมสวัสดีครับ